ผัดเผ็ดไข่พวง หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เข้าครัวกับนิดอีกแล้วเนาะวันนี้นิดจะทำเมนู ผัดเผ็ดไข่พวง แล้วก็จะทำไข่น้ำถ้ายังไงมาดูสไตล์นิดทำกันบ้างนะคะ อาจจะเคยเห็นที่อื่นเขาทำกันบ่อยแล้ว วันนี้นิดก็จะทำเมนูแบบบ้านๆเมนูแบบที่นิดจำได้ว่าเออตั้งแต่นิดอายุน้อยๆที่อยู่เมืองไทยอ่ะนิดกินไข่น้ำแบบนี้นิดก็จำสูตรไว้แล้วนิดก็มาทำที่นี่นะคะ แล้วนิดก็ทำให้เด็กๆทานเด็กๆก็อร่อยนะนิดก็อร่อยนะคะ เวลานิดทำอะไรเผ็ดๆนิดก็จะทำไข่น้ำคู่กัน ซึ่งมันเข้ากันมากเลยนะเนี่ยน้ำลายสอเลยนะคะ นึกอยากกินเพราะว่าไม่ได้ทำนานแล้วเมนูนี้ ถ้ายังไงเดี๋ยวมาดูนิดทำกันเลยนะคะว่านิดจะทำแบบไหนยังไง นิดจะหั่นไส้ก่อนแล้วก็ล้างด้วยเกลือ นิดล้างไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ จะเห็นว่ามีน้ำเยอะนิดนึง เราก็จะเอาไป ลวกสักแป๊บหนึ่งนะคะ ดับกลิ่นคาว ไข่พวงหนึ่งกิโลนี่ทำได้ประมาณสามเมนู เพราะว่านี่กินคนเดียวนะคะ นี่จะล้างอีกครั้งหนึ่งเพราะว่านี่รู้สึกว่าเขายังมีกลิ่นคาวอยู่นะคะ ต่อไปนี้จะปรุงไข่น้ำนะคะ ก็จะมี ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำปลา แล้วก็ตีให้เข้ากัน ทีนี้ก็เติมน้ำลงไป เมนูคนจนนะคะนี่เลย นิดกินบ่อยมากที่อยู่เมืองไทย แต่ว่าตอนที่อยู่เมืองไทยใส่แค่น้ำปลาอย่างเดียวนะคะ ไม่ใส่ซีอิ๊วขาว แต่พอมาอยู่ที่เยอรมันนิดก็เปลี่ยนเป็นแบบว่าใส่ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย แค่นี้เสร็จแล้ว แล้วเรามาชิมในหม้อนะคะ ทีหลัง อันนี้นิดจะต้มลวกไส้ไข่พวงก่อน แล้วก็น้ำมันกระเทียมเจียว Wer ist da? โอ้โห สวยมาเลย น้องซาร่า ยังไงคะ ยังไงคะ
สวัสดีค่ะ
อะค่ะ ถูกต้องค่ะ
Was kochst du?
มาม่าจะทำ Eiersuppe Kennst du schon, ne? Und dann Mama was Scharfes kochen. หอม ไปทำการบ้านเลยเก๊ anfangen Hausaufgabe
Nein, oh Mama will nicht.
เอาแต่ไส้ใส่ลงไปนะคะ ไข่พวงไม่ต้อง เพราะว่าตอนที่เราผัดเผ็ดเนี่ยเดี๋ยวจะแข็งเกินไป โอเค พอแล้วนะคะ นี่ลวกแป๊บเดียว แล้วก็เอาขึ้น นิดมีกะทิติดก้นกล่องนิดนึงนะคะ ก็เลยจะใช้ให้หมด เอ่อ เดี๋ยวนี้จะเอามาผัดพริกแกง นี่พริกแกงหยาบ อันนี้เอามาจากเมืองไทยนะคะ ใส่สักประมาณแค่นี้ก็พอ เพราะว่า ไข่พวงเรามีนิดเดียว นี่มีแค่นี้เอง นี่ก็จะใส่พริกแกง ที่นิดซื้อจากที่นี่ด้วยนะคะ นิดนึง นี่เป็นคนชอบอะไรเผ็ดๆนะ นี่เลย ชอบแบบเข้มข้นนะคะ แบบ เต็มๆอ่ะ นี่ไม่แน่ใจว่าตัวกะทิเขาจะแตกมันเยอะหรือเปล่า ถ้าไม่พอเดี๋ยวนี้จะเติมน้ำมันกระเทียมเจียวนิดนึงนะคะ พริกแกงนิดเริ่มหอมแล้ว ใส่ไส้ลงไปก่อนเลยนะคะ ตามด้วยน้ำปลา แต่ละครั้งที่นิดทำอาหารนี่ก็จะปรุงไม่เหมือนกันนะ <laughs> คราวนี้มีกะทิเหลือก้นกล่องนะคะ ก็ใส่เข้าไป เหลือจากการทำกล้วยบดชี พอรู้สึกว่าจะเยอะเกินไปนี่ก็เหลือเอาไว้นะคะ ตามด้วยใบมะกรูดเลย รู้สึกว่าเขาจะแห้งไปนิดนะ นี่จะเติมน้ำมันอีกหน่อย ตามด้วยผงรสดีนิดนึง น้ำมันหอยนิดนึง เพิ่มรสชาติ แล้วก็ตามด้วยไข่พวง หรือว่าพวงไข่ เหยาะน้ำนิดนึง นิดผัดไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะคะ เพราะนิดกลัวน้ำมันเขากระเด็น แล้วนี้ก็จะใส่ใบกะเพราแช่แข็ง นี่ไม่ชอบกินไข่พวงดิบนะคะ นี่จะทำให้เขาสุกเลย แต่ว่าเอ่อไม่ถึงกับแข็งมาก ลูกใหญ่ๆอาจจะใช้เวลานานนิดนึง ทีนี้ก็จะชิม อร่อยแล้วนะ ไม่ต้องตัดน้ำตาลนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้ว ตักใส่ถ้วยเลย ขออภัยจริงๆนะนิดลืมเปิดกล้องนะคะ นี่ก่อนที่นิดจะทำนิดใส่น้ำมันกระเทียมเจียวลงไป รอให้น้ำมันเดือด หรือว่าให้เขาร้อนนะคะ แล้วเราก็ใส่ไข่น้ำลงไปเลย แล้วก็รอให้เขาเดือด แล้วก็ค่อยๆคน เดี๋ยวคราวหน้านี้ทำให้ดูใหม่แล้วกันนะคะ โอ้โห ดูสิ น่ากินมาก ไข่น้ำ มาค่ะนี้จะตักใส่ถ้วยเลยเนาะหน้าตาไข่น้ำ กับผัดเผ็ดไข่พวง หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ ได้เวลาชิมแล้ว ไข่น้ำ อร่อยเวอร์วัง อย่างที่นิดปรุงให้ดูเลยนะคะ ก็จะมีน้ำปลา แล้วก็ซีอิ๊วขาวแค่นั้นเอง เราสามารถชิมรสได้ตอนที่ ไข่น้ำเราอยู่ในหม้อนะคะ เราจะรู้เลยว่าอร่อยหรือไม่อร่อย แล้วก็กระเทียมเจียวขาดไม่ได้เลยนะ แค่นี้อร่อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็ผัด เผ็ดไข่พวง หรือผัดกะเพรา ไม่ผัดพริกแกงไข่พวงเนาะ มาค่ะ อือหือ ข้าวร้อนๆสักจานหนึ่ง ฟินมาก เสียดายที่ไข่น้ำนิด ลืมเปิดกล้องนะคะ ไม่งั้นก็จะได้เห็นแต่ว่านิดคิดว่าทุกคนน่าจะทำได้เพราะว่า มันเป็นเหมือนไข่ตุ๋นแต่ว่าไข่ตุ๋นเนี่ยอาจจะเอา ไข่ไปนึ่งนะคะ ในหม้อน้ำเดือดๆเป็นซุปอะไรแบบร้อนๆเนาะให้ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ